กับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าล่ะครับ อ่ะแซ่บๆนำกันครับ ผัดใส่เทิงพริกแห้งพริกสดมื้อนี้ พริกสดนี่กะว่าเอามา แกล้มโอ้ยซิมเบิ่งน้ำก่อน อื้อหือ เข้าท่าขนาดเลย แม่นแท้ใส่ใบยี่หร่า มันสิให้รสชาติความ เผ็ดแหน่ แล้วก็หอมพร้อม โอ้ยเหงื่อย่อยแล้วบาดร้อน ใส่เหล้าขาวเข้าไป บักพริก แกล้ม ผัดคือจั่งผัดกะเพราล่ะครับแต่ว่าใส่เป็นใบยี่หร่าแทน ว้าย ผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ การเฮ็ดคลิป มาครับแซ่บๆม่วน ใส่กับบักพริกหน่วยใหญ่ๆบัดนี้โอ้ย ผู้ใดอยากลองเฮ็ด ลองไปเฮ็ดกิน ผมก็สิเอาคลิปตอนเฮ็ด ลงไว้นำเด้อ โอ้ยเทิงเผ็ดเทิงร้อน เหงื่อย่อยว่าซั้น